สวัสดีครับ พี่ชื่อพี่จีฮานนะครับ วันนี้พี่จะมารีวิว Solar Robot ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ ตรงนี้ก็เป็น โซลาร์เซลล์นะครับ ซื้อจากเซ็นทรัลทุกสาขาได้เลยนะครับ เราก็มาแกะกันเลย Let's go หลังจากเราแกะถุงพลาสติกออก เราก็มาดูกล่องด้านในแล้วนะครับ พี่ก็แกะไปแล้วนิดนึง เดี๋ยวขอแกะต่อเลยนะครับ ตอนนี้พี่แกะแกะชิ้นส่วนมาแล้วนะครับ มีหลายชิ้นเลย โอ้ มี มีอะไรเนี่ย มีคู่มือการต่อ อืม มีกล่องลัง ลังน็อต โอ้เป็นรูปเดนมันจะมีคู่มือนะครับ ตอนนี้พี่ขอแกะส่วนถุง เดี๋ยวจังแฮะ ดูข้างใต้ อ๋อ อยู่ตรงนี้ นี่คือโซลาร์เซลล์นะครับ น้องๆรู้เปล่าว่าโซลาร์เซลล์เอาไว้ทำอะไร มันเอาไว้ทำเป็นแบบ เป็นแบบเอาไว้ต้องวางไว้ตรงแสงอาทิตย์เยอะๆ คือเอาไว้ต้องเป็นแบบเอาไว้วางแสงตรงแสงอาทิตย์เยอะๆ แล้วมันจะชาร์จพลังงานนะครับ ทำให้หุ่นยนต์เราก็มีพลังงานขับเคลื่อน เอาไว้เดินนะครับ อันนี้ก็คือมอเตอร์ อันนี้ก็เป็น ชิ้นส่วนอะไรนะ ชิ้นส่วนแขนของหุ่นยนต์เรานะครับ ส่วนนี้ก็เป็นชิ้นส่วนขาทั้งสองข้าง อันนี้ก็เป็นมือของหุ่นยนต์เรานะครับ มือมีสองอัน อันนี้ไม่รู้แฮะ ไม่แน่ใจ พี่จีฮานไม่รู้ว่าพี่จะต่อได้หรือเปล่าครับ ขอดูกันนะ อืมโซลาร์เซลล์ เครื่องใส่อ่ะ อยู่นี่ ด้านไหนน่ะ อ๋อ ด้านนี้ ต้องใส่น็อตด้วยฮะ น็อต อืม อ๋อ อันนี้หก หกชิ้น แปดชิ้น สอง สอง สองหก ส่วน ขอดูคู่มือก่อนนะครับ โอ้ ยากแฮะ อืมมีไดเสาร์ให้เราต่อด้วย อืมเราต้องเอาใช้อันนี้ น็อต น็อตถุงน็อตอ่ะ อยู่นี่ ฉีกแล้วนะครับ เราต้องเอาตัวน็อตมา ใส่กับ ตัวนี้นะครับ ขอดูแป๊บ อ๋อเราต้องเอาตัวนี้มาใส่กับตัวนี้ ที่เห็น นะครับ แล้วก็ใส่ลงไป แบบนี้ ขอใส่แป๊บนะครับ เดี๋ยวพี่ฮานจะเอามาให้ดูก่อนนะคะว่ามันตัวไหนอีกมั่ง ที่มีก็เป็นแขน หรือไม่ก็ขานั่นแหละ กับเท้า แล้วก็มือ มือครับอันนี้ อันนี้ชิ้นส่วนมอเตอร์กับ โซลาร์เซลล์ แล้วก็พวกน็อต แบบนี้ครับ พร้อมกับ ตัวนี้ไม่รู้ว่าทำอะไร นั้นพี่ฮานขอ ไป อี พี สองก่อนนะครับแค่นี้นะครับบ๊ายบาย